น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในช่วงของพลังงานทางเลือกนะครับ ตัวนี้เป็น Scorpion DC นะครับ หนึ่งห้าหนึ่ง HG นะครับ รอก Shimano เนี่ย ถ้าลงท้ายด้วยศูนย์หรือหนึ่งเนี่ย มันจะมีความหมายก็คือถ้าเป็นหนึ่งจะเป็นหมุนซ้าย ถ้าเป็นศูนย์จะเป็นหมุนขวา อย่างเช่น หนึ่งห้าหนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง อันนี้เป็นหมุนซ้าย ถ้าขวาก็จะเป็น ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย อันนี้เป็นขวานะครับ แล้วก็ HG XG เนี่ย อ่า HG ที่ลงท้ายอยู่ตรงนี้นะ HG XG อะไรพวกนี้นะครับ มันจะเป็นรอบ มันจะเป็นรอบ HG ก็คือรอบเจ็ด XG ก็คือรอบแปดนะครับ ถามว่ารอบยังไง รอบก็คือการหมุนแขนเนี่ยครับ เนี่ยนะ นิ้ว นิ้วชี้นี่นะ ดูนะ เนี่ย อย่างเงี้ยคือหนึ่งรอบ หนึ่งรอบ spool จะหมุนไปเจ็ดรอบนะครับ อันนี้คือรอบนะครับ ถ้ารอบแปดก็ spool ก็จะหมุนไปแปดรอบประมาณนี้เนาะ เข้าใจง่ายๆนะครับ อธิบายไว้เยอะ เดี๋ยวลูกค้าเบื่อ คนดูเบื่อนะฮะ อันนี้บอกสำหรับมือใหม่นะครับ ดูสภาพตัวรอกกันก่อนนะ เดี๋ยวหาริ้วรอยก่อนนะ นี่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 ริ้วรอยอยู่ตรงนี้นะ ลูกค้า นี่นะ ข้างบนนี้นะ แสงเห็นไหมเนี่ย ทางนี้ต้องมาทางนี้หรือเปล่า
โอเคเห็นเห็น เห็นเห็น
นี่นี่นี่ริ้วรอยอยู่ตรงนี้นะ ข้างบนนี้นะ ด้านข้างใสสวยนะครับ อ่า ก็ด้านล่างก็ทั่วไปนะครับ แบบนี้นะ ตรงนี้ก็ทั่วไปนะครับ มีสาย พี อี ให้เต็ม spool เลยนะครับ ตัวนี้สาย พี อี ให้เต็ม spool เลย แล้วก็หมุนก็ลื่นปกติเลย อ่ะ ปรับเบรกมีเสียงนะครับ นี่นะ เดี๋ยวดูหน่วงก่อนแป๊บนึง อันนี้อยู่เบอร์ เคอยู่บนหนึ่งปึ๊บ อ่ะ หมุนเนี่ย ต้องบอกว่า Scorpion เนี่ยครับ เป็นอะไรที่หมุนไม่ดังนะ หมุนเล่นอย่างเงี้ยไม่ดังแน่นอนนะครับ ต้องขึ้นสายแล้วก็ตีเท่านั้นมันถึงจะดังนะ แต่น้าเบียร์การันตีให้ว่าตัวนี้เสียงดัง ดัง ดังเพราะมาก ดังดีแน่นอนนะครับ ที่สำคัญตัวนี้นะ เปลี่ยนลูกปืนมาแล้ว อัพลูกปืนมาแล้ว แล้วก็แต่งคลิกเสียง ตัวนี้เป็นคลิกเสียงของซาดิสนะครับ คลิกเสียงซาดิสนะ แต่งมาให้เรียบร้อยเลย ถ้าเราไปใส่เองก็อยู่ประมาณสักพันกว่าบาทนะ เฉพาะชุดคลิกเสียงตัวนี้นะครับ พันกว่าบาท มาดูตัว ดี ซี กันดีกว่า นี่ หน่วงอ่ะ มันมีแค่สี่เบอร์ มัน มันง่ายมาก สำหรับพวกคูราโดหรือพวก Scorpion นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตัวนี้ข้อดีคือมันจะมี W เข้ามานะครับ เนี่ยนี่นี่มีตัว W เข้ามานะครับนะ W ก็น่าจะคล้ายๆพวก Worldwide นะ ตีได้รอบโลกเลยอะไรประมาณนี้ เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ แนะนำนะ เล่นรอกคูราโด ดี ซี หรือ Scorpion ดี ซี แนะนำให้ตั้งไว้ประมาณสักสอง เอาเบอร์สองพอนะ ครอบจักรวาลแล้ว หน่วงสองนี่คือครอบจักรวาลแล้วไม่ว่าจะเป็นปลายางปักเปิ๊กกระดงกระดี่นะครอบจักรวาลจบนะฮะ ไม่ต้องตั้งเยอะ ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องว้าวุ่นด้วยนะครับ อ่ะ บิดมาที่คำว่า Open มันจะมีคำว่า Open นะครับ แล้วก็ ดึงตัวนี้มาครับ นี่แบบนี้มาข้างหลังแล้วก็ยกได้เลยครับ นี่ดูนะ เห็นไหมใสกิ๊กสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะ ข้อดีของสกออ่า Scorpion คือมันเลือกได้นะครับ เลือกเลือกอ่าเป็น F N P นะครับ F N P อันนี้เราสามารถมาตั้งได้ F N P นี่คืออะไร คือสาย สายนะครับ อย่าง F ก็เป็น fluoro N ก็เป็นไนลอน และ P ก็เป็น พี อี Poly พี อี อะไรพวกนี้นะครับ เราใช้สายอะไรเราก็ตั้งตามนี้เลยนะครับ มันจะทำให้ชิปไม่งงไม่รวนนะครับ ดูตัวถ้วย spool นี่เป็นไง ดูสายดิ ด้านในใหม่กิ๊บเลยนะ เห็นไหมใหม่กิ๊บเลยนะ ดูสีสดมากนะครับ สีข้างในนี่คือสดมาก นี่สวยๆเลยครับ ตัวนี้นะ ด้านในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างมาดูดิ อ่ะ นี่นะครับ ในกล่องก็จะมีอ่าชุดลูกปืนที่เปลี่ยนไปแล้วก็แผ่นผ้าเบรกเดิมนะครับ แผ่นผ้าเบรกเดิมที่เปลี่ยนคลิกเสียงและใบประกัน แล้วก็มีไดอะแกรมแค่นี้เลยนะครับ ในกล่องนะ รอกเจ็ด ราคาอยู่ที่เท่าไหร่วะตัวนี้
หกห้า
หกพันห้าร้อย บาทครับ แต่งเต็มขนาดนี้เลยนะครับ หกพันห้าร้อย บาท ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไปถึงเปลี่ยนแขนเปลี่ยน Star Drag จบเลยครับ ใช้งานยาวๆ นะ ใครที่ชอบเล่นพวกงาน
จำเป็นต้องเปลี่ยนไหม
ชโดจำเป็นดิ Star Drag เรามี Star Drag โกเมซัสแล้วก็แขนโกเมซัสนะครับขาย
อ๋อ อ๋อแล้วมันจำเป็นต้องเปลี่ยนเพราะว่าเรามีขาย
ใช่ใช่จะเป็นเลยครับ มันจะเป็นต้องเปลี่ยนเลยเพราะเรามีขายนะครับ ตัวนี้นะ นะครับ สวยๆลื่นๆ ดูตัวเกียร์ทำงานนี่ ซ้ายสุดขวาสุดปกตินะครับ เห็นไหมซ้ายสุดขวาสุดนะครับ เห็นไหมอ่าลื่นๆเลยครับ ตัวนี้ ถ้าลูกค้าสนใจก็อย่างที่บอกครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ด่วนๆเลยครับ